ลงยาวๆ
อู้ พี่น้อง แหย่มดแดงอยู่แม่มดแดง
ของแท้แล้ว ของแท้แล้ว โอ
โอ้ย้คุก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 คุณ
โอ้ มันใหญ่มันถือฝนมันใหญ่
<laughs>
โอ้พี่น้อง
แหย่มดแดง แหย่ไข่มดแดง
เบิดเสียงไอ้แก่เบิด มันจะเฮ็ดใหม่ที่สิย้ายมาอยู่นี่ละ
เออ นั่นเด้ๆคู่อยู่หัน มดแดงกัดพี่น้องเลย ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเป่งบอก
มันไปออกกัน
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ไข่มดแดงไข่มดแดงแต่แข็งใจค่ะ น่าน่าน่า แดงมดแดงมดแดง เลย
คือคน